แต่ว่า
ขอพรองค์ปู่ช่วยดลนะอย่าให้ความฮักที่มีที่นี่เนี่ย
เหมือนดูคอนเสิร์ตเลยเนาะ เออกินบัวดูคอนเสิร์ต
อย่าให้สับสนอีกให้มันมั่นคงนะแล้วก็ช่วยดลให้สมใจปองในการมาอยู่ที่นี่นี่เป็นท่อน
กินบัว มันไม่ได้บังกล้องใช่ไหม
พอท่อนฮุก
ไม่ค่ะ
นี่ก็จะบอกว่าคงเป็นบุญได้มาสกลนคร
เดี๋ยวจะบัง
ใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวจะบังศิลปิน
แล้วก็ หนองหานตำนานแห่ง หนองหานตำนานผาแดงนางไอ่นี่ก็เป็นที่รู้จักทั่วไปทั่วโลกนะ ฝากใจเอาไว้
ถ้างั้นมายืนตรงนี้เดี๋ยวจะบัง
อยู่ใน
เดี๋ยว
ทุ่งจำปาดงนะใช่ไหมก็เริ่มใกล้จะจบแล้วนะพอท่อนสุดท้ายก็บอกว่าโอ้จำปาดง
ศิลปินจะบัง
เจ้าคงบ่ลืมสัญญา สัญญาในที่นี้คือสัญญาของเราเนี่ยแหละที่เราชอบที่นี่เราก็สัญญาของเรากับ ทุ่งนี่ นะอาจจะไม่ใช่คนนะ สัญญาฮัก สองเฮากลางป่าใช่เขามาอยู่ป่าอยู่ดงแล้วตอนนี้นะ
โอ้กับป่าสองคน
ในคืนที่มีแสงจันทร์
ค่ะ
ถ้าคืนไหนมีแสงจันทร์ร้องเพลงนี้ก็
โอ้สุดยอดเลย
ไปเลย
เล่นเลยเล่นเลย เล่น
นะ โอ้ว่าความรัก สอนปักฮักเฮาผูกพัน นะ บ่มี
อีหยังมากั้น
อีหยังมากัน สองเฮาที่จำปาดง
นี
สุดยอดบ่อกครับ
สอง
กินใจ
สองห้องที่จำปาดง
อยากจะลองเลยครับพี่น้อง
ทีนี้ก็จะร้องนะฮะ
เอาสักนิดนึงสักนิดนึง
สักนิดนึงค่ะ
โอ้จำปาดง ได้ยนงดงามหนักหนา เจ้าเป็นหญิงงามกลางป่า ธิดาแห่งจำปาดง โอว่าความโอว่าจำปา นางฟ้าหงป่าเดินดง บ่
คุณไม้ปง
ผู้ เอาใหม่นะครับ โอ้จำปา นางฟ้าหงป่าเดินดง ผู้คนไม่ปองชมยง เยือนถิ่นสกลนคร เยือนถิ่นสกลนคร
ขึ้นสูงนะ
อืม
โอ้ทุ่งบัวงาม เจ้างามทั้งกายจิตใจ ได้พบสบตายิ้มให้ หัวใจหวั่นไหวสั่นคลอน
เสียงโอน
อายเป็นคนจร ขอพรองค์ปู่ช่วยดล อย่าให้หาเขาสับสน ช่วยดลให้สมใจปอง คงเป็นบุญ ได้มาสกลนคร หนองหานตำนานผาแดงนางไอ ฝากใจเอาไว้ อยู่ในทุ่งจำปาดง โอ้จำปาดง เจ้าคงบ่ลืมสัญญา สัญญา เขากลางป่า ในคืนที่มีแสงจันทร์ โอว่าความรัก สอนปัก ฮักเขาผูกพัน บ่มี อิหยังมากัน สองเฮาที่จำปาดง
เพราะมากเพราะมาก
อันนี้ก็ 90% แล้วเนาะอาจารย์
ใช่
90% แล้ว เพราะว่าเราเมื่อสักครู่นี้เราก็เพิ่งหาจังหวะใหม่ ใส่เนื้อเพลงใหม่เติมแต่งเติมอีกนิดๆหน่อยๆนะทุกคน
ค่ะ
มันก็
น่าจะ
ถือว่าสำเร็จแล้วนะ
สำเร็จ
อยากจะฟังโอร้องได้ไหมเนี่ย
ฟังผมร้องเหรอ
ใช่
อาจารย์ดีแล้ว
เล่นด้วยไหม
ให้อาจารย์เล่นก็ได้
เล่นให้ก่อนเนาะ
จะได้ยินไหม
อาจารย์คอตามเลยนะ
โอ้
จำปาดง
ได้ยน
งดงามหนักหนา
เจ้าเป็น
หญิงงามกลางป่า ธิดาแห่งจำปาดง
โอว่า จำปาโอว่าจำปา นางฟ้าหงป่าเดินดง ผู้คนไม้ปองชมยง เยือนถิ่นสกลนคร โอ้ทุ่งบัวงาม เจ้างามทั้งกายจิตใจ ได้พบสบตายิ้มให้ หัวใจหวั่นไหวสั่นคลอน โอ้ อายเป็นคนจร ขอพรองค์ปู่ช่วยดล อย่าให้หาเขา
สับสน
ช่วยดลให้สมใจปอง
ก็คือบรรยากาศล่าสุดขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ
โอ้ เป็นบุญ
คนกำลัง
ได้มาสกลนคร
เป็นซิงเกิลแรกของการแต่งเพลงไทยครับ
หนองหา ตำนานผาแดงนางไอ
เสียงเหมือนกันเลยเนาะ
ฝากใจเอาไว้ อยู่ในทุ่งจำปาดง โอ้จำปาดง เจ้าคงบ่ลืมสัญญา สัจจา สัญญาฮักเฮากลางป่า ในคืนที่มีแสงจันทร์ โอว่าความรัก สอนปักฮักเฮาผูกพัน บ่มีอิหยังมากั้น สองเฮาที่จำปาดง
นี่ก็เป็นซิงเกิลใหม่เนาะนะคะ ที่จะน่าจะเร็วๆนี้เนาะสำหรับซิงเกิลนี้ใช่ไหมคะ นะคะก็ฝาก FC ทุกท่านนะคะ ติดตามด้วยนะคะ เพลงโอ้จำปาดงนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ